มาถึงเปิดเรื่องมาก็มีคนแบบโวกเวกโวยวายเสียงดังนะครับตัวละครหลักก็ตกใจตื่นนะครับเฮ้ยใครมาโวกเวกโวยวายเสียงดังวะคือตัวละครหลักก็เป็นคนที่ทำงานหนักนะครับก็เลยแบบเครียดๆนะครับนอนไม่ค่อยหลับด้วยมาถึงแบบมีคนมาโวกเวกโวยวายข้างนอกบ้านก็เลยแบบรู้สึกไม่พอใจนะครับกะว่าจะลงไปเจรจากับคนที่มาทำเสียงโวกเวกโวยวายเสียงดังต้องหยิบไม้เบสบอลไปด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อแบบคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงรอยนะก็เลยต้องแบบหยิบอาวุธไปด้วยนะเผื่อแบบมีการแบบวางมวยกันนะ มันก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องรีบลงไปแล้วอยู่แบบนี้ไม่ได้คือแบบนอนไม่หลับคนมันนอนไม่หลับนะคือแบบคนมันก็เครียดไงก็เลยไม่ไหวแล้วกูต้องลงไปแล้วมันก็ตกใจว่าแม่งไม่ไหวแล้วว่ะคือแบบไอ้คนที่มาโวกเวกโวยวายเสียงดังข้างนอกบ้านนะครับมันขยะมาปาไว้ที่บ้านพระเอกนะครับคือมันปาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเนี่ยดูมันปาไปเรื่อยๆเลยทำเสียงดังไม่พอนะคือแบบยังเอาขยะมาปาบ้านคนอื่นอีกแม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วมึงเนี่ยตอนพระเอกก็บอกว่าก่อนไปนะครับพระเอกบอกว่าต้องเตรียมพร้อมนะครับไปเจรจาก็เลยว่าต้องแวะไปล้างมือสักหน่อยนะ แวะไปขี้ไปล้างมือก่อนนะเผื่อแบบ พอวางมวยขึ้นมาแล้วปวดขี้ขึ้นมาแล้วมันไม่ดีนะ พระเอกบอกว่าเฮ้ยเห็นอะไรดำๆอยู่ในอ่างว่าเฮ้ยแบบกำลังจะเดินไปอาบน้ำเลย โอ้แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับมีบ้องหลานะครับงูบ้องหลาอยู่ในอ่างอาบน้ำขึ้นมาแล้วก็เข้ามากัดคอพระเอก อ๋อแต่ก็ งูมันไม่ได้มากัดพระเอกนะครับคือพระเอกฝันไปนะครับเมียของเรานะครับเมียของเรามาปลุกเราตอนเช้านะครับเมียก็ด่าเราไอ้บ้าเอ้ยทำไมแบบนี่กี่โมงแล้วไม่ขึ้นไปทำงานว่านี่เมียก็เราก็ตบเราสักทีนะครับเนี่ยตบสักทีเลยแม่งเอ้ยไอ้ผัวไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เมียก็เข้ามากัดแก้มของเรานะครับ <coughs> เราแบบนิสัยไม่ดีไงเธอเข้ามากัดแก้มเรานะครับตัวเอกก็บ่นว่าเฮ้ยแม่งเอ้ยแก้มเป็นรอยหมดเลยก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดที่ในครัวเลยมาถึงเมียก็ทำหน้าบึ้งนะครับทำไมลงมาช้าจังว่า กับข้าวเย็นหมดแล้ว เธอด่าเรามาตลอดนะครับผมจะด่าเธอกลับนะครับว่าเฮ้ยกับข้าวไม่เห็นอร่อยเลยแย่จริง ตอนเธอไม่พอใจแล้วเธอก็มาเข้ามากัดแก้มเราอีกรอบนะครับแหม เธอนี่แบบนิสัยไม่ดีเลยนะห้องนั่งเล่นนะครับพอห้องนั่งเล่นแล้วก็จะเจอทางออกนะครับนี่ก็คือเป็นหัวหน้าของเรานะครับหัวหน้าเราคือเราเป็นอาชีพอะไรประมาณแบบเหมือนช่างแอร์นะครับเราเป็นช่างแอร์คือเราต้องไปเที่ยวตามตะเวนล้างแอร์ที่อื่นเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาทำงานวันแรกนะครับคือเลยแค่มารายงานหัวหน้าเฉยๆให้เราไปนอนนะ นอนก็นอนไปอ๋อเราจะเล่นเกมก่อนก็ได้นะครับเล่นเกมก่อนนอนนะครับตอนนี้ก็ไปทำงานต่อนะครับไปทำงานต่ออ๋อเราสามารถกดรับงานได้ตรงนี้นะครับปลดล็อกเซเว่นเลยนะครับเซเว่นเนี่ยเซเว่นเราก็เข้ามาดูนะครับเฮ้ยอยู่ไหมมาล้างแอร์